สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ในคลิปก่อนๆ พี่ Lucky ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ แล้วเรา จะจัดการปมค้างใจอย่างไร และหลายคนก็สงสัยค่ะว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีปมค้างใจอยู่หรือเปล่า และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีความรู้สึกสงสัยชมคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะมีวิธีการในการที่จะรู้อาการดังต่อไปนี้ว่าคุณมีปมค้างใจหรือเปล่าค่ะ ถ้าคุณมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมีปมค้างใจ ข้อที่1 คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มีคุณค่า คุณไม่รู้ว่าตัวตนของคุณคืออะไร และจุดยืนในชีวิตของคุณอยู่ตรงไหน คุณมักสงสัยในความสามารถของตัวของคุณเอง คุณน้อยใจง่าย แล้วก็โกรธง่าย และคุณก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นนะคะ และข้อที่2 คุณรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจใคร คุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า เขามาหวังผลประโยชน์ไหม คุณมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่น คุณปรับตัวยาก และคุณก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุข และในที่สุดคุณก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัย เพราะถ้าคุณอยู่กับคนมากๆ คุณก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณจะทำยังไง และจะติดต่อสัมพันธ์แบบไหน แล้วการปรับตัวไม่ได้ของคุณมันกระทบใจของคุณมาก ทำให้คุณรู้สึก หวาดกลัวกันอยู่กับผู้คน และคุณก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง มันทำให้คุณประหม่ากังวลและรบกวนการกินการนอน รวมถึงอาจจะมีผลกระทบต่อการทำงาน และชีวิตในด้านอื่นๆของคุณแสดงว่าคุณมีปมค้างใจแล้วค่ะ และข้อที่3นะคะ เวลาที่มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะค่ะ คุณมักจะมีปัญหาในการที่จะตัดสินใจกับเรื่องที่สำคัญสำคัญกับชีวิตคุณ เพราะคุณไม่มีความมั่นใจ คุณมีความกลัว คุณมีความกังวล คุณก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไร ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะคุณกลัวความล้มเหลว คุณกลัวว่าคุณจะทำผิดพลาด จนมันรบกวนตัวคุณ และคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มันเกี่ยวเนื่อง หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณได้ และข้อที่4นะคะ เวลาที่คุณเครียดเนี่ยคุณไม่มีวิธีการจัดการกับความเครียดที่ดีพอ คุณไม่มีเวลาในการที่จะสร้างความสุขให้กับตัวของคุณเอง และคุณ ก็ไม่มีวิธีการในการที่จะ จัดการกับอารมณ์ต่างๆ ไม่มีงานอดิเรก และมักจะพึ่งพาสิ่งเสพติดเช่นดื่มเหล้า หรือทำอะไรก็แล้วแต่ สูบบุหรี่ติดบุหรี่อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง คุณใช้สิ่งเหล่านี้เป็นการระบายความเครียด หรือความไม่สบายใจของคุณ จนคุณติดสารเสพติด หรือติดเกมติดอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนี้ค่ะ ถ้าคุณมีครบทั้ง4ข้อนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปมค้างใจนะคะ ลองค่อยๆทบทวนดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาว่ายน้ำค่ะ เลยแวะมาอัดคลิปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไปว่ายน้ำกันค่ะ บ๊ายบาย